เหมือนผู้หญิงนะคะ ผู้ชายจะอ่อนแอกว่า มีอะไรมากระทบหน่อยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณมากๆนะจ๊ะ มาให้กำลังใจแม่อ้วนขอบคุณมากๆค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะคุยกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับหมดทุกคนค่ะ ไปถ่าเอาถ่ามัดขึ้นกันบ่ทันกันเอาหาบขุไปเลี้ยงกันไหวอยู่ส่วนสิมาถึงคิวเฮาบ่เนี่ยผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะเจ๊ เมื่อยอยู่ได้หักแต่สูบ เมื่อยละเตือนเตือนแต่เสาเมื่อยเก่า สู้ๆต่อไปสู้ต่อไป แม่อ้วนเป็นคนบ่ค่อยอันยอมแพ้ปานใดได้ถึงว่าสิยากสิง่ายก็ สู้คือเก่าไปเด้อพี่น้อง สู้ๆกันไปจ้า พ่อ จ้าผู้ใดมาแล้ว ผู้ใดมาแล้วก็ขอบคุณหลายๆโอ้ยห่อนยังกินบ่ได้ดอกพี่น้องถอยให้มันเย็นสักก่อนมาส่องกล่องเบิ่งโลกเบิ่งหยังเฮาก็ยังสิฮู้แน่อยู่ฝุ่นก็แค่ไปจับ ไปจับคงไอ้ จับเบิ่งซื่อๆยายอ้วนก็สู้ตายคือกันแหละยายอ้วน ว่าเมื่อว่าสิบ่ไหลจักมื้อนึงก็อดบ่ได้มันเคยให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวอย่าให้มัน หลงระเริงไป บางทีหลงระเริงไปในทางไม่ดีมันก็ไม่ดี ถ้าหลงไปในทางดีมันฉายมาเลย คันคันเอาไว้มาแบบมาทอดมาหยังกินมันก็กินกินบ่ได้ดนมันมันมันก็บ่แซ่บ บ่ไหวก็มาซะ มันทั้งหนาวมันทั้งเวลาหนาวก็หนาวแห้งเวลาร้อนก็ร้อนแห้ง ยังบ่ทันฮอดมันมีสามระดับแม่นบ่ <laughs> อยู่ระดับแรกนั่นล่ะ <laughs> บ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้ ห้ามถอยเด็ดขาดห้ามถอยเด็ดขาด ใส่ลงไปเพลงอ่ะนะ ยายอ้วนก็ใส่ไปให้กันเพิ่นว่าใส่ได้ก็ใส่ไปเนาะฮอดใส่แล้วได้พ่อใดแล้วพ่อใดแล้ว เอ้ยแม่อ้วนก็บ่ฮอดใส่ดอกแม่อ้วนก็ยังน้อยๆนี่แหละนะคะโอเคนะคะ อย่าถิ่มงานงานเจ้าของก็อย่าถิ่มงานพ่อใหญ่มากก็อย่าถิ่ม ดีเหมือนกันพ่อพ่อ ไง ตักแต่กับข้าวมาให้ ลักสิบอืม แต่ว่าก็สู้คือเก่า อืม ก็สู้บ่ได้ อันอันทงหน้าจังว่า จักทง ว่าสิฮอดหม่องเสื้อแล้วเสื้อสิกลับมาอีกพี่น้องเอ้ย คุก็คุเล็กเด้ออยากฮอดนี่ก็บ่ฮอดจักเทื่อ ปีนี้จักสิฮอดจักบ่ก็บ่รู้คือกัน ยังไม่รู้เลยว่าจะถึงไหมอยากจะถึงไหม สิให้มันครบสองฮอดไสอยู่ บ่ทันได้ฮอดสองอยู่ อยู่ระดับแรกอยู่ระดับแรกฮะแต่ว่าก็สู้คือเก่าสู้คือทองได้ไม่ได้ มัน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 บ่มีหลายแห้งพี่น้องมันมีพอได้ใช้เจ้าของเลยแบ่งไผบ่ได้จ้าเป็นก็เป็นแห้งโพดดอกเว้ย เป็นคักอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้บัดเทื่อนี้ อยู่ใกล้ก็เป็นห่วง บอกให้กลับก็บ่กลับลูกก็เด้ ในเนาะปวดตรวจแต่ข้างนอกก็ให้น้ำเกลือซื่อๆ ให้น้ำเกลือกับฉีดยาซื่อๆก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นอีกบ่เฮาก็บ่ฮู้หม้องหั้น พ่อฉันจะกินข้าวฉันจะกินไหมเนี่ย ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งหนาวก็หนาวแห้งที่ในเนาะปวดตรวจแต่ข้างนอกก็ให้น้ำเกลือซื่อๆให้น้ำเกลือกับฉีดยาซื่อๆก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นอีกบ่เฮาก็บ่ฮู้หม้องหั้น เออสู้สู้งานสู้ซุอย่างซุแนว ไม่ได้ขาดนะคะสู้ทุกอย่างสู้ทุกอย่างอืมถ้ามีหน้าที่อันใดเฮาก็เฮ็ดให้มันแล้วอืม ไปลืมไปขอโทษขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณด้วย เออสู้สู้งานสู้ซุอย่างซุแนว ไม่ได้ขาดนะคะสู้ทุกอย่างสู้ทุกอย่างอืมถ้ามีหน้าที่อันใดเฮาก็เฮ็ดให้มันแล้วอืมอย่างหลายอย่างหลายแนว ก็เลยบ่ได้ บ่ได้กินข้าวเพิ่งสิมากินข้าวแลง นี่แหละข้าวแลงนี่สิได้กินอยู่อืม มาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆบ่ฮอดง่ายนำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> สิ่งทุกอย่างมันก็ได้บุญหมดแหละขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความตั้งใจจริงนะคะมันก็ได้บุญหมด ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะจะ เมื่อยอยู่ได้หักแต่สูบ เมื่อยละเตือนเตือนแต่เสาเมื่อยจากใดลูกกระเด็น เมื่อยนำเมื่อยนำเมื่อยนำเขาบ่กลับมา ว่าเบิ่งก่อนแม่เบิ่งก่อนแม่เบิ่งให้ดึงดึงมันกลับมาเข้าที่อยู่กับที่นะคะ อืม นี่แหละ ชีวิตใหญ่ อะไรก็เป็นบุญได้หมด ถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์นะคะ กับบ่มา แม่ก็เป็นห่วงกินข้าวกินน้ำก็บ่แซ่บปานใดเด้ อืม บอกให้ลูกมาลูกก็บ่มา มันเยอะมาก มีทั้งดีและไม่ดีส่วนมากจะไม่ดีมากกว่า มีแต่เรื่อง ไม่เถื่อย ยายอ้วนก็เลยจับยัดตะกร้าเลยบ่บ่บ่ บ่ได้มาเขียนไว้คือเก่าเมื่อเมื่อแต่ก่อนนั่นก็สิมีเท่าละน้อยยายอ้วนเลยโอ๊ยคร้าน จดหัวมันดอกเขียนหัวมันดอก อืม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังก็จะดี อืมอย่าให้มันเตลิด อืม ถ้ามันไปไกลก็ดึงมันกลับมา อืม หกโมงแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจสำรวย คนเก่ง ยังบ่ทันฮอดมันมีสามระดับแม่นบ่ <laughs> อยู่ระดับแรกนั่นล่ะ <laughs> บ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้ก็ต้องสู้ต่อนะคะสู้ต่อ สู้ต่อไปเด้อพี่น้องสู้ผู้สู้คน ได้สู้มาแล้วก็สู้กันต่อไปสู้สู้ต่อไปสู้ต่อไป อืม บ่สู้บ่ได้บ่สู้บ่ได้ บ่สู้ก็ไม่บ่มีหมู่คุย อย่าไปหวั่นไหว เออแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีนะคะ เออไม่ว่าอะไรเราก็ต้อง มันต้องมีท้องอีกแล้วว่าซั่น เป็นอีกแล้ว โอ้ยจะแม่นลูกเอ้ยบ่ไหวก็กลับซะลูก อย่างนะคะเป็นบุญบ่ว่าให้ให้บุญทำบุญกับศาสนาทำบุญกับคน ทำบุญกับสัตว์หรือก็ทำบุญกับอีหยังภาษา ภาษาบ่อันพ้นผู้ใดฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> เกิบเกิบนี่ ภาษาอีสาน มันก็เลยเป็นเมื่อยไปหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ เมื่อยแล่นตำหน้าตำหลังคิดนั่นคิดนี่หลายอย่างหลายแนว <laughs> ขี้คร้านเนี่ย ไอ้มา ส่งส่งแต่งานให้เขาได้ซื้อรายงานรายบิลรายหยังให้มีในประเทศไทยเฮานี่ก็ หากินไปเถอะ ได้น้อยก็ยามันได้น้อยก็ใส่น้อย สู้คือเก่าบ่แม่นว่าบ่สู้สู้เด้อจ้า อืม ต้องสู้กันต่อไปนะคะสู้กันต่อไป ได้มา พ่อฉันจะกินข้าวฉันจะกินไหมเนี่ย ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งหนาวก็หนาวแห้งเรื่องร้ายเรื่องดีเราก็ต้องมีสติ เอออย่าให้มัน อย่าให้มันมาอันนี้ครอบคลุม อะไรก็ทำได้หมดนะคะ <laughs> สวเออลืมสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี เอ ไอ ลืม ปล่อยปล่อยมันถิ่มไปซื้อ มาก็จ่ายอืม ของมาก็จ่ายแค่นั้นจบ ไม่ได้สิ่งทุกอย่างมันก็ได้บุญหมดแหละขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความตั้งใจจริงนะคะมันก็ได้บุญหมด ย่างตีนเปิมเด้อพี่น้อง ตีนเปิมก็คือ ไม่ได้ใส่รองเท้าเท้าเปล่านะคะ อะไรก็ทำได้หมดนะคะ <laughs> สวเออลืมสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี เอ ไอ ลืมก็ละน้อยเยอะกว่าเลย โอ้ยขัน จดหัวมันดอกเขียนหัวมันดอก อืม ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง มุ่งมั่นอดทนนะคะ สู้ทุกมื้อสู้ต่อไป สู้อย่าได้หยุดหยุดสู้อย่าได้ถอย อืม ผู้ใดก็ยัง อยู่ลำบากเหมือนกัน ยายอ้วนก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน ลูกหลานยังเล็กอยู่เดี๋ยวไม่มีใครดูแล สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเมื่อนี้ยายอ้วนใจฝ่อ หัวใจฝ่อแต่ว่าสู้คือเก่าแหละพี่น้องอืม สู้คือเก่าแหละ เอ ไอ พ่อใหญ่มาก ฮอดไสแล้วได้ป้อใดแล้วป้อใดแล้ว